เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 3 ปีก่อน ตอนนั้นผมรับซ่อมหลังคา ซ่อมฝ้าเพดานทั่วไป ลูกน้องผมมีสองคน ชื่อแจ๊ดกับเอ็ม เด็กสองคนนี้อยู่กับผมมานานแล้ว ไว้ใจได้ วันนั้นผมได้รับโทรศัพท์จากผู้หญิงคนหนึ่ง อายุเหมือนจะเยอะแล้วด้วย เสียงแห้งๆห้วนๆ บอกว่าอยากให้มาซ่อมฝ้าเพดานบ้านเก่าหลังหนึ่ง เพิ่งซื้อมาจะเอามารีโนเวท ผมก็รับปากไป นัดไปดูเช้าวันรุ่งขึ้น เช้าวันนั้นผมขับรถพาแจ๊ดกับเอ็มไปถึงหน้าบ้าน บ้านหลังสุดท้ายของซอย พอเห็นปุ๊บ ผมก็รู้เลยว่าบ้านนี้ร้างมานานมาก หลังคาสีเขียวซีดจนเกือบเป็นสีเทา กระเบื้องแตกเป็นแผ่นๆ หน้าต่างไม้บานเกล็ดผุพังไปหลายบาน แจ๊ดมองแล้วก็หัวเราะแห้งๆ พูดขึ้นมาว่า พี่คิงครับ บ้านนี้ดูเหมือนบ้านผีสิงเลยครับ เอ็มได้ยินก็รีบสะกิด อย่าพูดสิวะ ขนลุกหมดแล้ว ผมก็แค่หัวเราะ บอกพวกมันว่า บ้านร้างก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ เอาของลงมาทำงานกันเถอะ พอเข้าไปในบ้าน อากาศมันอับมาก เหมือนไม่มีใครเปิดประตูหน้าต่างมาหลายสิบปี ผืนไม้เก่าเดินทีไรก็ดังเอียดอาด ฝุ่นหนาจนเห็นรอยเท้าเราชัดเจน เห็นฝ้าเพดานตรงกลางห้องบวมลงมา น่าจะมีน้ำขังหรือไม่ก็หนูทำรัง ก็สั่งให้เอ็มขึ้นไปดูข้างบนก่อน เอ็มปีนบันไดขึ้นไป เปิดฝ้าเพดาน แล้วก็ตะโกนลงมาขอไฟฉาย บอกว่ามืดมาก ผมโยนไฟฉายขึ้นไปให้ แล้วก็รอ สักพักเอ็มก็เงียบไป ผมตะโกนถามว่าเป็นไงบ้าง เอ็มตอบกลับมาด้วยเสียงที่แปลกๆ สั่นนิดๆ พี่คิงครับ มีกลิ่นอะไรไม่รู้ เหม็นๆ เหมือนหนูตายมั้งครับ ผมก็บอกให้มันเก็บออกซะ แล้วดูว่าน้ำรั่วตรงไหน เอ็มบอกว่าได้ครับ แล้วก็คลานเข้าไปอีก ผมได้ยินเสียงไม้ฝ้าดังเอียดเอียดตามจังหวะที่มันคลาน แล้วจู่ๆเสียงก็หยุด เงียบสนิท แล้วเอ็มก็พูดขึ้นมาเบาๆ ด้วยเสียงที่เปลี่ยนไปจากเมื่อกี้โดยสิ้นเชิง พี่คิง ว่าไง
มีถุงพลาสติกดำอยู่ตรงนี้ครับ หลายถุงเลย แจ๊สได้ยินก็ตะโกนขึ้นไปว่า ถุงขยะมั้งวะ เจ้าของเดิมทิ้งไว้ แต่เอ็มตอบกลับมาทันที ไม่ใช่ครับ มันมัดแน่นมาก แล้วก็ กลิ่นนี้ กลิ่นมันมาจากถุงพวกนี้ครับ ตอนนั้นผมรู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาทันที ผมตะโกนบอกเอ็มว่าอย่าเพิ่งแตะอะไร ลงมาก่อน เอ็มปีนลงมา หน้าซีดเผือก แจ๊สถามว่าเป็นไรวะ เอ็มก็กระซิบตอบ กูไม่รู้อะแต่กูรู้สึกเหมือนมีคนจ้องกูอยู่ข้างบนนั้น ผมยังไม่ทันพูดอะไร ก็มีเสียงดังขึ้นมาจากฝ้าเพดาน ตุบ พวกเราสะดุ้งกันหมด แจ๊สร้องออกมาว่า โอ้โห อะไรวะ ผมตะโกนขึ้นไปว่ามีใครอยู่ข้างบนหรือเปล่า เงียบ แล้วก็ดังอีกครั้ง ตุบ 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 เหมือนมีอะไรกำลังคลานอยู่ข้างบน ผมหันไปมองเอ็ม มันส่ายหน้า พี่ ผมเพิ่งอยู่ข้างบน ไม่มีใคร แจ๊สเสียงสั่นถามขึ้นมาว่า ถ้าไม่มีใคร แล้วอะไรมันเดินอยู่ข้างบน ผมพยายามทำใจให้สงบ บอกตัวเองว่าอาจจะเป็นแมวหลงเข้าไป หรือนกอะไรสักอย่าง ผมเดินไปดูห้องน้ำท้ายบ้าน คิดว่าจะเช็คให้ทั่วก่อน พอเปิดประตูเข้าไป ห้องน้ำเก่ามาก มีกระจกบานใหญ่ติดผนัง ขุ่นมัวไปหมด ผมส่องไฟฉายเข้าไป เห็นเงาตัวเองสะท้อนในกระจก แต่แล้วผมก็สังเกตเห็นบางอย่างที่ทำให้หัวใจผมหยุดเต้นไปชั่วขณะ
เงาในกระจก มันไม่ได้ขยับตาม ผมยกมือขึ้น เงาในกระจกนิ่งสนิท แล้วมันก็ค่อยๆเอียงหน้า ราวกับกำลังสังเกตผม ผมถอยหลังกระวนกระวาย วิ่งออกมาจากห้องน้ำตะโกนเรียกแจ๊ดกับเอ็ม ตอนนั้นพวกเราตัดสินใจแล้วว่าจะออกไป ไม่ทำต่อแล้ว ผมบอกให้เก็บของขึ้นรถ แต่พอกำลังจะออก ก็มีเสียงกระซิบดังมาจากทุกทิศทาง อย่าไป แจ๊ดหันมาถามผมว่าพูดอะไร ผมบอกว่าไม่ได้พูด แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง ดังขึ้นกว่าเดิม ช่วย ช่วยหาให้เจอ เอ็มตัวสั่นกระซิบบอกว่า มันดังมาจากข้างบน พวกเราเงยหน้าขึ้นไปมองฝ้าเพดาน ฝ้าเพดานตรงกลางห้อง มันเริ่มบวมลงมา ราวกับมีอะไรหนักๆกดทับอยู่ ผมตะโกนบอกพวกมันว่าออกไปเดี๋ยวนี้ พวกเราวิ่งไปที่ประตูหน้า แจ๊ดหมุนลูกบิด แต่ประตูไม่ยอมเปิด มันตะโกนออกมาว่า เปิดไม่ได้ มันล็อกอยู่ เอ็มร้องถามว่า กูล็อกมันตอนไหนวะ ผมถีบประตู แต่มันไม่ขยับเลยแม้แต่นิดเดียว หลอดไฟดวงเดียวในห้องกระพริบติดติดดับดับๆ แล้วผมก็ได้ยินเสียงฝ้าเพดานแตกร้าว พวกเราหันไปมอง ช่องแสงจากรอยแตก มีมือสีเทาคล้ำยื่นลงมาช้าๆ เอ็มกรีดร้องออกมา มือนั้นชี้มาที่พวกเรา แล้วเสียงกระซิบก็ดังก้องไปทั่วห้อง เขาซ่อนฉันไว้ที่นี่ ฉันยังอยู่ที่นี่ ทุกส่วน แล้วไฟก็ดับสนิท ผมไม่รู้ว่าหมดสติไปนานแค่ไหน แต่พอตื่นขึ้นมา ผมนอนอยู่กลางห้อง แสงแดดส่องเข้ามาจากหน้าต่าง ประตูหน้าเปิดกว้าง แจดกับเอ็มนอนอยู่ข้างๆผม พวกเราวิ่งออกมาจากบ้านหลังนั้นโดยไม่เหลียวหลัง แล้วก็ไปแจ้งตำรวจ วันรุ่งขึ้น ผมเปิดทีวีดูข่าวเช้า แล้วก็เห็นหน้าบ้านหลังนั้น ผู้ประกาศข่าวพูดว่า ตำรวจพบถุงพลาสติกดำหลายถุงซุกซ่อนอยู่ใต้ฝ้าเพดาน ภายในบรรจุ ชิ้นส่วนร่างกายมนุษย์ที่คาดว่าถูกหั่นและซ่อนไว้มากว่า 20 ปี ผมนั่งนิ่งไปเลย มันอยู่ตรงนั้นมาตลอด ทุกส่วนเหมือนที่เสียงนั้นบอก แต่เรื่องยังไม่จบ สัปดาห์ต่อมา ผมลองโทรกลับไปหาเบอร์ผู้หญิงที่โทรมาจ้างผม อยากถามว่าเธอรู้เรื่องนี้ไหม แต่เบอร์นั้นโทรไม่ติด ไม่มีคนใช้บริการเบอร์นี้ จนถึงวันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าผู้หญิงที่โทรมา เธอรู้เรื่องถุงดำและศพหรือไม่ แต่ผมรู้อยู่อย่างหนึ่ง ใครก็ตามที่อยู่ใต้ฝ้าเพดานหลังนั้น เขาอยากให้คนหาเขาเจอ และนี่ก็เป็นเรื่องทั้งหมดที่ผมได้เจอมาครับ
แล้วเพื่อนๆชาว Sepia Case ล่ะครับ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาเล่าให้อ่านกันด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับหลอนๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ แชร์ และติดตามช่อง Sepia Case ใน TikTok และ YouTube ไว้ด้วยนะครับ และหากท่านใดอยากสนับสนุนช่อง ลองเลือกชมสินค้าที่ตะกร้าได้เลย แล้วพบกันในเรื่องหลอนตอนต่อไป